วงการแพทย์คึกคักเตรียมพร้อมเชื่อมต่อแพทย์ทั่วโลกที่ใช้ BTXA โดยมาตรฐานเดียวกับงาน BTXA 2025 Global Conference ภายใต้ธีม Under the Same Sky ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2025 ที่ผ่านมานำโดยดรไฮเวนหยวน ประธานกรรมการบริษัท Hugh Sorce จากประเทศฮ่องกง ร่วมกับนายทกร การจนากร ประธานกรรมการบริษัทเอวาฟาร์มาจำกัด ผู้จัดจำหน่าย BTXA แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย จัดงาน BTXA 2025 Global Conference ครั้งแรกในประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสสำคัญในการเชื่อมต่อแพทย์ทั่วโลกที่ใช้ BTXA ภายใต้มาตรฐานเดียวกัน โดยงานนี้จัดขึ้นภายใต้ธีม Under the Same Sky ที่มุ่งเน้นการเชื่อมโยงความรู้ และเทคนิคการใช้ Botulinum Toxin Type A ในการรักษาโดยเฉพาะในเคสจริงทั่วโลกอีกด้วยนะคะ
今天我们在这里开的2025 BTXA 国际会议，那很多医生呢都是从不同的国家到达这个大会来进行发言。发言出来的对 BTXA 的产品的反应呢，首先第一个就是说非常安全的产品，再有一个呢，就感觉见效起效比较快啊，比较快。至于这个维持的时间多长，都是说跟其他一些国际上知名的牌子的产品都是差不多，相差不是很大。但是很突出的这个产品呢，非常的安全。今天来的医生呢，有些已经应用我们的产品呢，将近20年了，20年了。所以他们的经验呢，都是证明了这是一个非常安全跟见效快、有效的产品。
So this time we have picked Thailand. It's because this is a very special place for us. Our brand is now 28 years in celebrations. So I was asking myself, where is the best place to do our 28th birthday in here? Now, this time we have over 120 doctors from all over the globe, ranging from Brazil, from Ecuador, from Mexico, from Indonesia, from Thailand, from Russia, from all over the world to come here to Thailand, because this is one of the leading global aesthetic leader in Asia. And our brand is the first Asian botulinum toxin brand since 1997.
So I think that the rich heritage of Thailand, the innovation, the technologies, and our brand image will be a perfect marriage. And this is why we pick over here.
สวัสดีค่ะ Thailand and welcome to Thailand, land of smile and harmony culture. Let's travel around Bangkok and visit Thailand. Nice to meet you and all. Thank you.
Thank you.
ดิฉันนายแพทย์ณัฐพลอุดมเดชาเวชนะคะ จากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อยู่ที่ภาคอีสานของประเทศไทย ตอนนี้ตื่นเต้นมาก แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทย รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้รับรางวัลกับเขา ก็รู้สึกมีความแบบเป็น international ดีค่ะ เหมือนประกวด Miss Universe หรือว่า Miss Grand เลยก็เลยทำให้ดูตัวเองก็เป็นนางงาม ไม่ได้มาเรียนนะเนี่ย เป็นนางงามด้วยมาดูแบบเพื่อนๆต่างประเทศ แล้วก็รู้สึก enjoy แบบ around the world มากๆค่ะ เทรนด์ปีนี้จะต้อง 1 ก็คือเจ็บน้อย ปลอดภัย แล้วก็สวยนานค่ะ จริงๆเรื่องตัวเกี่ยวกับความงามเนี่ย ใครๆก็ทำได้ แต่ว่าแนะนำอาจจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรักษาในแต่ละที่ แล้วก็ให้แพทย์ดูแลจะดีกว่านะคะ แล้วก็สวยอยู่แล้วก็สวยยิ่งขึ้นนะคะ
โอ้ต้องบอกกันว่าวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทางบริษัท Hugh นะครับให้เกียรติกับประเทศไทยที่มาจัดเป็นประเทศครั้งแรกของประเทศไทยนะครับที่มาจัดที่นี่ที่แบบว่ามี BTXA อะครับมาในเมืองไทยแล้ว 28 ปีอะครับปีนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้โอกาสก็ทำให้แบบเฮ้ยเรารู้สึกดีแล้วก็แบบว่าเราก็จะเอ้ยมาดู innovation ของเขานวัตกรรมของเขาว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างจุดเด่นของเขาขายยังไงอย่างเงี้ยครับแพทย์ที่มาชอบมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์ต่างชาติก็มาแบบเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญด้านเฉพาะด้านเฉพาะด้านเฉพาะด้านเลยว่าเฮ้ยการฉีดแบบไหนตึงแบบไหนทำไม1วันตึงแล้วอย่างเงี้ยครับเขาก็จะโชว์ของเขาแล้วก็จุดเด่นของเขาคืออะไรใช้การผลิตแบบไหนอะไรเงี้ยครับวันนี้เป็นการเรียนการสอนโชว์ innovation ของเขา product ของเขาพรุ่งนี้ก็จะไปที่รามา
นี่ค่ะ
ก็ต้องบอกเลยว่าชอบอะครับรู้สึกแบบปลาบปลื้มที่แบบเฮ้ยเลือกประเทศไทยนะ
ค่ะ
ที่มาจัดแล้วก็เป็นครั้งแรกของเรา
ค่ะ
เราก็เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายของประเทศของ BTXA เป็นปีแรกด้วยแล้วก็ได้มาจัดเรากับเราก็ได้แบบเป็นตัวแทนด้วยอะไรเงี้ยครับชอบก็จะฝากบอกนะครับ BTXA เป็นโบท็อกนะครับที่ขายมาแล้วประมาณ 28 ปีนะครับทั่วโลกเลยตอนนี้ใช้มากกว่า 50 ประเทศ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับในเมืองไทยอ่ะมีแล้วและมีประมาณ 20 ปีแล้วนะครับลองเปิดใจลองให้โอกาสกับตัว BTXA นะครับว่าในการใช้ในการฉีดและการเห็นผลเป็นยังไงบ้างนะครับ
Well, สวัสดีค่ะ We are very happy that we are here. This time, the doctors that come from all over the world, they are very happy about Thailand. They learn about a new face of Thailand, not just as a beautiful tourism place, but this is a place full of technologies, full of many professionalisms. So we are very happy that we given this platform to do exchange. And we hope that our product in Thailand can be get to know by the Thai doctors, by the Thai customers. And they also get to know that this product in the world, in the global, has been around for 28 years already. So we hope that they will like our products, and maybe next time I will see you in the other part of the world.